สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทัศนศึกษานะครับ ที่สวนนงนุชที่พัทยาครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ เรามาจากนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะ
วันนี้ผมนายกิติศักดิ์ถนนแก้วหรือว่าหนุ่มและก็
ดิฉันนางสาวชนิตามานเชื้อค่ะ น้องบีค่ะ
ครับเราสองคนก็จะพาไปดูวิถีทัศน์ สวนนงนุชต่างๆครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินอยู่ที่ บันไดนะคะ เพื่อที่จะลงไปด้านล่างค่ะ
ก็มาถึงสวนนกกระยางนะครับ สวยมากเลยครับ ก็จะมีหลายตัวนะครับ สีแดง สวยมากเลยครับ
ค่ะนอกจากนกกระยางแล้วนะคะ ด้านนู้นนะคะ ก็จะมีแพะ มีแมงมุมตัวใหญ่นะคะ มีแกะค่ะ
정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
ค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เห็นตัวอะไรไหมคะ นี่คือเจ้าแมงมุมยักษ์ค่ะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยทีเดียวนะคะ
สวยมากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมนะครับ โอ้โห รับรองได้ว่าติดใจมากเลยนะครับ สวยจริงๆครับ
ตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ
ต๊อบ จากแมงมุมยักษ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวนเต่าล้านปีนะครับ นี่เลยครับ
ค่ะดูเต่า
ครับมี ใครนั่งดูครับ
ไปไหนกันคะ
ล้านปีล้านปีไม่ใช่เต่านะครับ คนนะครับล้านปี ครับสวยมากเลยครับ บรรยากาศ โอ้โห
ไปดูลูก
น่าถ่ายรูปมากเลยนะครับ ล้านปีนะครับ เพราะว่าเป็นปูนครับไม่สามารถ พังสลายได้
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
ว้าว
Sexy lady. 오빤 강남스타일.
Sexy lady.
ว้าว
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈.
ว้าว
Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일.